ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้จารเจียง ชาแนลกำลัง เดินทางไปวัดป่าดาราภิรมย์นะครับ เพื่อนำลูกชายไปรายงานตัว นะครับ เพื่อเตรียมในการบวชนะครับ ต้องเข้าวัดก่อนสามวันนะครับไปปฏิบัติธรรมนะครับนั่งสมาธิให้มี มุ่งมั่นนะครับมีความอดทนนะครับในการที่จะบวชในวันที่อีกสามวันข้างหน้านะครับต้องเข้าวัดก่อนนะครับตาม รูปแบบของทางวัดที่กำหนดให้นะครับ นี่คือ พ่อนาค <laughs> กำลังเข้าเดินหิ้วกระเป๋าต้องแต่งต้องแต่งนะครับ เข้าวัดนะครับ นะครับเข้าวัดเพื่อปฏิบัติธรรมในวัดป่าดาราภิรมย์เดี๋ยวไปดูนะครับว่าจะเป็นอย่างไรครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้จารเจียง ชาแนลมาที่วัดป่าดาราภิรมย์นะครับ มา นำลูกชายนะครับมารายงานตัวเพื่อจะทำการบวชในวันที่สิบแปด แต่ว่าต้องมารายงานตัวก่อนนะครับท่านพระอาจารย์บอกว่าให้มา อยู่ในวัดสามวันก่อนถึงวันบวชนะครับเพื่อมารักษาศีลนะครับมาฝึกปฏิบัตินะครับก่อนเข้าบวชจริงๆนะครับ นี่ก็พามาแล้วนะครับ ก็ นะครับบุญมา อย่างทุกท่านนะครับเพื่อมาร่วมนะครับทำบุญด้วยกันงานบวชลูกชายจารเจียง ชาแนลนะครับในวันที่สิบแปด ตุลาคมนี้นะครับ เวลาบ่ายโมงนะครับบ่ายโมงบ่ายโมงตรงนะครับเข้าไปที่บวชนะครับ ก่อนถึง วันบวชนะครับต้องเข้าวัดก่อนสามวันเนี่ยนะครับเป็น ข้อกำหนดของทางวัดจัดไว้นะครับเพื่อมาเตรียมความพร้อมนะครับที่จะบวชนะครับ ก็ จะต้องมาท่องบทสวดต่างๆนะครับ ดูนะครับจะเป็นยังไงครับ
สวัสดีครับผมหน่ำครับ ตอนนี้อยู่วัดป่าดาราภิรมย์ ก็เข้ามา อยู่วัดก่อนตามธรรมเนียมของวัดนะครับสามวันแล้วก็เพื่อที่จะทำการอุปสมบท ทั้งหมดประมาณเก้าวันครับ
ครับการบวชก็จะเป็นลักษณะของระยะเวลาสั้นๆนะครับเพียงเก้าวัน ของ ลูกชายนะครับ เนื่องจากว่า ลาอุปสมบทได้ แค่นี้นะครับก็ไม่เป็นไรนะครับก็เป็นการบวชมากบวชใช้เวลามากน้อยไม่ว่ากันนะครับก็ เป็นความตั้งใจของ คุณศิวกรนะครับ หรือว่าหน่อมนะครับ ที่ต้องการที่จะ มาปฏิบัติธรรมในช่วงเวลาที่ถึงแม้จะสั้นแต่ก็ บอกว่ามีความตั้งใจที่จะ บวชนะครับเพื่อให้ สุขสงบ สงบทั้งใจทั้งกายนะครับ ในการที่จะดำรงชีวิตต่อไปในอนาคตนะครับ ให้มีสมาธิ ในทางปฏิบัตินะครับมีความคิด ที่ สุขุมรอบคอบ นะครับเพื่อดำรงชีวิต ใน โอกาสต่อไปนะครับ ก็ขออนุโมทนา สาธุนะครับกับการบวชครั้งนี้นะ ตอนนี้ก็ ทางพระอาจารย์ก็ได้นำไปที่กุฏินะครับ ที่พักนะครับ ทางวัดก็จัดให้นะครับจัดให้อย่างดีนะครับ ในการที่จะมาบวชที่นี่นะครับที่วัดป่าดาราภิรมย์นะครับ มีระบบระเบียบอย่างดีนะครับมีความสงบนะครับ ในช่วงเวลาสามวันนี้ก็ขอให้ นะครับ บอกว่าจะตั้งใจปฏิบัติธรรมนะครับ ตาม คำสอนของพระอาจารย์นะครับ ทางวัดก็ได้จัดกุฏิให้นะครับที่พักนะครับก็ขอ กราบอนุโมทนาสาธุ
สวัสดีครับ ผมหน่อมครับ วันนี้มาอยู่วัดป่าดาราภิรมย์ ก่อน บวช สามวันครับ ก็ขอบคุณทุกท่านครับที่มาร่วม งานอุปสมบท ครับ
เรียบร้อยแล้วสำหรับเอาลูกมาไว้ที่วัด <laughs> มา ปฏิบัติธรรมก่อนก่อนบวชสามวันเรียบร้อยฝากไว้ในกุฏิ มีพระพี่เลี้ยงดูแลอย่างดีนะครับแล้วก็ รอวันบวชนะครับ บวชวันที่สิบแปด ครับก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามชมนะครับ แล้วก็ วันที่สิบแปดเจอกันนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ ท่านผู้ชมครับฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามจารเจียง Channel นะครับ ติดตามชม ในคลิปต่อไปนะครับในวันที่สิบแปด นะครับ ในพิธีบวช นะครับ พิธีบวช ของศิวกรทาพรศรีนะครับหรือว่าน้องหน่อมนะครับในวันที่สิบแปด สำหรับคลิปนี้ขอบคุณ ท่านนะครับที่ติดตาม นะครับ ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ